ค่ะส่วนเรื่องวันสงกรานต์นะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมรัฐมนตรีวีระโรจน์พจนรัตน์นะคะออกมาบอกแล้วล่ะค่ะว่าสำหรับวันมหาสงกรานต์ปีนี้นะคะประกาศให้วันที่ สิบสาม เมษายนเป็นวันมหาสงกรานต์นางสงกรานต์ทรงนามว่ามณฑาเทวี
ทรงพาหุรัตทัดดอกจำปา อาภรณ์แก้วไพฑูรย์ภักษาหารนมเนย พระหัตถ์ขวาทรงเหล็กแหลม พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จไสยญาติลืมเนตรมาเหนือคัสพรคัสพรก็คือลานะฮะคุณผู้ชมดูจากรูปได้เลย เป็นพาหนะ วันพุธเป็นอธิบดี วันศุกร์เป็นอุบาท วันศุกร์เป็นโลกาวินาศ ปีนี้วันจันทร์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก ห้าร้อย ห่า ตกในโลกมนุษย์ ห้าสิบ ห่า ตกในมหาสมุทรร้อยห่า ตกในป่าหิมพานต์ร้อยห้าสิบห่า ตกในเขาจักรวาลสองร้อยห่า นาคให้น้ำสองตัว เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษหกชื่อ ลาภะข้าวกล้าในภูมินาจะได้ผลเก้าส่วนเสียหนึ่งส่วน ธัญญาหารพลาหาร มัชฌมังสาหารจะบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์ ประชาชนทั้งหลายจะเป็นสุขสมบูรณ์แล เกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีวายโย ลมน้ำน้อยนะครับ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยรัฐมนตรีวีระยังบอกว่าปีนี้สงกรานต์ไม่เน้นสาดน้ำแต่ว่าจะไปเน้นการสวดมนต์ข้ามวันนะฮะหรือว่าข้ามปีนั่นเองนะฮะอย่างน้อยจะจัดจังหวัดละหนึ่งที่เลยนะฮะ
ค่ะ แนวคิดปีนี้ก็คือสงกรานต์แบบไทยใช้น้ำอย่างรู้คุณค่านะคะจากเรื่องของร้อนเรื่องของการชวนกันประหยัด